สวัสดีครับสำหรับคลิปที่2นะครับเป็นการ หลังจากที่เราสมัครใช้อีเมล สมัครเข้าเป็นบัญชีแพลตฟอร์ม ADEQNIC แพลตฟอร์มนะครับ เรามาครั้งแรกและหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราอาจจะไปแต่งรูปนะครับโดยการคลิกเข้า ตรงตัวรูปนะครับแล้วก็เป็นชื่อตัวเองเราแล้วก็ไปลองเลือกรูปโปรไฟล์ เท่ๆสำหรับตัวเราเองนะครับ ผมขอใช้รูปลูกชายปุ๊บ นะครับ แล้วก็ลองกดโอเค สักพัก หรือเราจะแก้ edit ที่อยู่กับเบอร์โทรอีกรอบก็ได้นะครับ ยังไม่ขึ้นมาน่าจะรูปใหญ่นะครับที่ไปหารูปที่มันเล็กพอดี ตัวเรา ผมเอารูป ใหม่แล้วกัน ถ้ามันได้มันจะขึ้นมาทันทีนะครับกดอัปเดต ครับ ก็ เบื้องต้นเราก็จะได้เป็นเขาถ้าเราอยากพอดีถ้าใครใช้ ครั้งแรกของแพลตฟอร์มเราจะสามารถมีสิทธิ์ใช้ฟรีในโมดูลที่เรียกว่าปลานะครับกับกุ้งนะครับลองเข้าไปที่บายเนี่ยตรงหัวมุมนะครับ แล้วก็กด ตรงปลากุ้ง โมดูล C1 ฟรี ใช้ 90 วันครับแล้วก็ ตัวที่ใช้ 1 ปี 499 นะครับโดยข้อแตกต่างก็คือตัว 499 จะสามารถบันทึกภาพได้นอกนั้นก็มีฟังก์ชันงานเหมือนกัน แต่ถ้าจะใส่อุปกรณ์ IoT พวกเซ็นเซอร์ Real Time ต่างๆนะครับก็เข้ามาดูที่แพ็กเกจ C1 Module เป็น Pro แล้วก็ Premium ครับส่วนต่างว่าเซ็นเซอร์มีอะไรบ้างก็ดูตามนี้เลยครับ หรือเราจะคลิกเข้าไปในเว็บ ของ ADEQNIC Shop ก็จะไปเลือกอุปกรณ์ได้เลยครับเป็นตัวดังกล่าว นะครับ นี่เราเลือกเอาฟรีก่อน ปึ๊บ ปลานะครับปึ๊บเข้ามาแล้ว นะครับ ปึ๊บเราเข้าไปคลิกตรงมุมขวา เราต้องตั้งชื่อ บอปลา บอที่หนึ่ง ปลานิล ไวฟ็อกแล้วกัน เสร็จครับ เสร็จครับเรียบร้อย